สวัสดีค่ะ จะมาเทสกบตาหวานนะคะ โดย ขอยืมบ่อเจ๊ ขอยืมพื้นที่อ่ะซูมเจ๊หน่อย
แหมก็งามเลย
เจ๊เรียกให้เข้ามาลองตีให้ดูหน่อยไม่เคยเห็นเขาบอก
โอ้ฝนตกท่วมมันยังจับไปขายด้วย รอดรอดรอด ขอที่ไปที่ที่
<laughs> จับคนรอเกอร์วะ <laughs> อย่าเพิ่งกดดันดิ
พี่มาดูคนแล้วเร็ว
กลัวหลุดกลัวหลุดกลัวหลุด
ๆเด็กงอเลยเลย เอาลากมา
ตาเน่ เอาไว้แกงเลยไหมหรือจะให้ปลดปล่อย
เออยังมีปลาอยู่
เอ้าไปด้วยบะ เออพระจะจบ
ไม่ต้องเผื่อหนูนะเพราะหนูเพิ่งให้เด็กไปตะกี้ตีได้ในคลองให้เด็กไปแล้ว
เลย
ที่บ้านมีขังอยู่อีกสองตัวยังไม่ได้กินเลย
เอออ่าอ่าอ่าไปตกสักห้าหกตัวเลยอ่ะ
เออเอาจริงเปล่า
จริงๆดิ
โห ถ้าจะคัดขายอะบอกนี่ได้ค่าคันด้วยได้ขายปลาด้วย
นะ
พวกในเว็บอะประกาศแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
อ้าวจับสิเพิ่มเลย
มัน มันหาที่นี่กัน
เออก็ไม่ ก็มีวิธีจับเขา
เออเก่งเว้ย
ไม่เห็นตังก็ฟัง
มันจุ๊บหลายทีแล้วแต่มันไม่อยู่ไงไอ้นี่ตัวเบ็ดท้ายหนูมันใหญ่
เหรอ เหรอ
ตายเฉลี่ยไปตีบ้างทำไมเกรงใจเกรงใจขอบคุณค่ะ
เออ
เออมันไม่ได้